มีอยู่สองพันเองนี่
เฮ้ย บ้านะแบงค์พันพวงใหญ่ ๆ พวงหนึ่งก็เกินสองแล้ว
เอาเหรอ
ไม่มันมันพอมันไปถึงข้างหลังหนู
ฮะ
เหลือสองพัน
นับแล้วมันเหลือแค่สองพันเอง
อือฮึ
มันหลุด แม็กมันหลุด
ไม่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 เหลือสองพันเลย
เหรอ มันเหลือสองพัน
ใช่ใช่
ไม่เชื่อพี่ลองกลับไปไปดูสิ
ตายแล้วนอนไม่หลับไหมเนี่ย พูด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 เล่นน่ะได้ แต่ว่าเฉลยด้วย นอนไม่หลับจริงตอนนี้นอนไม่หลับจริงรอเล่นใช่ไหม
ฮะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเออ
รอเล่นเออนะฮะก็นะฮะรู้หรือเปล่าว่าพวกนายสามคนแสบมากจริงนะฮะทำไมทำไมต้องให้ลิศรอนานด้วยลิศอยู่ข้างหลัง
ไม่ ไม่ก็อย่างที่บอกไงว่าแบบเนี่ยแฟนๆเขามารอเจอเราก็ต้องเก็บของเด็ดๆไว้ให้ดูทีหลังไง
เอาเหรอ
เออ
อ๋อ
ใช่แคนเพิ่งรู้นะครับว่าการทำท่านี้เนี่ยมันจะมีเสียงกรี๊ดยาว
ทำไมฮะ
นี่เป็นคนที่ทำให้แคนค้นพบอ่ะ
จริงไหมแคน
จริง
เฮ้ยเอาไปทำได้เรื่อยๆลิศก็เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกัน
อ่าฮะ
เออ นะฮะ ก็ เป็นไง ออกมาทำไม
ฮะ
ออกออกมาทำไม
ก็ก็พี่เรียกหนู
ฮะ
เมื่อกี้ใครเรียกครับ เออ
อะไรร้องบ้านคิดถึงทีมมึนเลยเหรอพี่ จริงละจริงอันนี้
นี่เดี๋ยวโทษนะ ขอเล่าประวัติ ตอนซ้อมเพลงนี้นิดหนึ่งนะฮะ
อ่ะ
คือแบบอาจใครเป่านกหวีด
เขาเป่าปากเขาเป่าปาก
คือ คืออ่านแล้วตกใจว่าแต่เป็นโนลิสอ่ะ คือแบบ
ทำไมอ่ะ
ยังไม่เล่าเลย ยังไม่เล่าเลยอ่ะคือก็จะซ้อมเพลงใช่ไหมก็ต้องมีการฝึกเนื้อใช่ไหมจำเนื้อไปก่อน
อ่า
ก็ฟังเนื้อไปก็อาจจะยังจำไม่ค่อยได้
อือฮึ
ไป search ในเว็บมาเว็บไซต์หนึ่งนะฮะ มีจริง ๆ ไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นนะฮะ
อ่ะ
ไปอ่านเนื้อ ทุกทุกเช้าบนเตียงนอน ยัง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  มันเขียนอย่างนี้จริงๆ ทุกทุกเช้าบนเตียงนอน ยังกอดหมอไม่ยอมตื่น
เอออ่าฮะอ่าฮะแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ก็ทุกทุกเช้าบนเตียงนอนยังกอดหมอไม่ยอมตื่น ฟินปะล่ะ
หมออ่ะพี่
ฮะเข้าใจ
กอดหมอน
ในเว็บมันกอดหมอ
อ๋อ
เออ
อ๋อ นี่เป็นหมออ่า
เลยตกใจไง
ไม่ก็คือไม่เข้าใจไง เมื่อกี้ก็เขาก็บอกว่านั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ เราก็แปลอะไร อ๋อนี่เป็นหมอ อ๋อ
เดี๋ยวแคน คุณซิลิบัมคุณเสื่อมหรือเปล่าเนี่ย ฮะถามหน่อยว่าระบบแบบสมองคุณยังโอเคอยู่หรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ใช่สิคุณก็โดนจับน่องจับหน้ากันไปแล้วนี่
อ่า เออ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 
นะ
อ๋อนี่เป็นหมอไง
ใช่
ใช่ใช่
รู้แล้วรู้แล้วรู้ตัวแล้วว่าเป็นหมอไม่ต้องย้ำนะ
โอเค
เออสมายอุ้ยลืมคุยกับสมายลืมไปเลย
ไม่เป็นไรหนูสบายดีโอเคได้ได้ หนูรอได้พี่
น้องทำเหมือนไม่อยากคุยกับลิศ
สบายดีโอเคได้พี่ เออเออเออ
ก็หมายความว่าผ่านรู้ไปเถอะอย่างนี้เหรอ
ลิศเราบอกแล้ววันนี้สมายวันนี้สมายหาเรื่องทุกคน
ไม่หนูรอได้ไงพี่
น้องน้องดูเข้าใจไง
ไม่ใช่
อ่ะฮะ
เข้าใจเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์
เออ
ตามหลักการที่เรียนมานะครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเออยังไงครับลิศยังไงฮะ
ก็คือสมายเนี่ยจะอยู่ในภาวะ sympathetic นะครับก็คือร่างกายกำลังตื่นเต้นอยู่ เวลาเจอคนหล่อๆแบบนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้ธรรมดา
โอ้โหสุดยอดเลยจริงๆ หนูเข้าใจแล้วค่ะว่าพี่ฤทธิ์เขาเป็นคนแบบนี้เองเขาเป็นคนน่ารักค่ะ น่ารักมาก
ว่าไงสต็อป
น่ารักไหมคะ
ฮะทำไม อะไร ขั้นกลาง
คนน่ารักเขาบอกว่าคนน่ารัก เออ ต้องให้แปลให้ตลอดไม่ไม่เข้าใจอ่ะเออต้องต้องแปลให้ตลอด เออ
คนน่ารัก
โอเค I see I see no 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 yeah อ่ะวันนี้เรามีอะไรมาอีก เรามีอะไรมาอีกนะฮะ ก็ยังไม่หมดนะวันนี้